เย้ศศิน
อาจารย์ถามว่ากรี๊ดทำไม <laughs> เซเลบค่ะเซเลบเดี๋ยวเชิญอาจารย์
ไปถ่ายข้างหน้ากันดีไหมจะได้ไม่บังกล้องกัน
ไอ้ฟอร์มนี่เขาเดินกับผมมาหลายวันฮะหนีกลับมาจัดงานที่นี่
เราว่าข้างหน้านี่เลยอะ
ครับผมก็มาต้อนรับอาจารย์นะครับนะฮะ
นะครับขอบคุณฟอร์ม
ก็นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ นะครับงานนี้ก็จัดขึ้นในนามนิสิตนักศึกษานะครับหลายๆมหาวิทยาลัยร่วมกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับ เจอกันแน่นอนครับพรุ่งนี้ใครไปที่หอศิลป์บ้างครับขอเสียงปรบมือครับ นะครับ เราไปเราจะไปยับยั้ง อี เอช ไอ เอ นะครับหรืออีเหี้ยเนี่ยนะไปร่วมกันครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ไปแน่นอนครับในนามนิสิตนักศึกษาแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์เหนื่อยนะครับเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเต็มรูปแบบอีกทีพรุ่งนี้นะครับนะครับ ไม่เหนื่อยแล้วนะครับอ่า
นั่งข้างบนก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรจ้ะ อ่าทุกคนนะครับ
อ้าวครับ
อาจารย์ครับหลายคนสงสัยเหลือเกิน อี เอช ไอ เอ นี่คืออะไรครับอาจารย์
อ่ะ จริงๆเดินมาทุกวันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยแล้วเนาะเพราะว่าเราเดินมาสิบวันเนี่ยเราต้องการให้เรารู้จักตัวนี้นะครับ ถ้าไม่รู้จักตัวนี้แสดงว่า เอ๊ะมันจะยังไงกัน ใช่ป่ะ คำถามนี้ต้องเป็นคำถามที่ก่อนเดินแล้ว เราคิดว่าพอหลังจากเราเดินมาสิบวันถ้ายังต้องถามคำถามนี้เนี่ย เราเฟลแล้ว เราเรา เออเท่ากับเราเดินมาสิบวันเนี่ยยุ่งแล้ว เออไม่รู้จะเดินไม่รู้จะเดินมาทำอะไรละ ก็ไม่เป็นไรไงหมายถึงคนที่มาฟังวันนี้ก็ด้วยใช่ไหมเพราะเราต้องการสื่อสารกับสังคม
อ๋อ
ถ้าเราเดินทางมาสิบวันแล้วเราแม่งใส่เสื้อ อี เอช ไอ เอ เนี่ยแล้วเราโดนถามว่า อี เอช ไอ เอ คืออะไรเนี่ย เรายุ่งอยู่เหมือนกันอ้าว อี เอช ไอ เอ คืออะไร ไม่ใช่ อ่ะเรามาประเมินอ่ะ อี เอช ไอ เอ คืออะไร เขารู้กันหมดอะฟอร์มมีเองอ่ะ
จริงๆอาจารย์ผมรู้จริงๆครับผมรู้แต่ว่ามันมีบางคนที่มาวันนี้ครับอาจารย์ก็เลยงงผมก็เลยถามเผื่อคนอื่นครับอาจารย์
ไม่ ไม่ใช่ไม่มาวันนี้เขาก็รู้เพราะเราเดินสื่อสารกับสาธารณะ
แสดงว่าผมผิด
เองถามผิด
อ๋อขอโทษครับอาจารย์
เองไม่ผิดหรอกเออ เข้าใจไหมไม่ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าฟอร์มแต่หมายความว่าต้องการจะสื่อให้พวกเราเข้าใจว่าการเดินเนี่ยคือมันคือต้องการการสื่อสารต่อสาธารณะบางเรื่องใช่ไหมครับว่า ต้องการให้เกิดความสงสัย ถ้าเกิดเราไม่เดินเนี่ย โอกาสที่อย่างน้องกลุ่มนี้จะรู้เนี่ยแทบไม่มีเลยนะ อ้าวใช่ไหมฟอร์ม ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่เดินเนี่ยไม่มีโอกาสเลยที่ใครจะมานั่งรู้ศัพท์เทคนิคแบบ อี เอช ไอ เอ คนไทยสัก ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดก่อนถ้าเราไม่เดินเนี่ยแล้วเราไปยัดเยียดว่า ให้คัดไทย อี เอช ไอ เอ คือรายงานวิเคราะห์ผลกระทบและสุขภาพร้อยจบ มันก็จำไม่ได้ มันต้องทำให้เกิดความสงสัยใฝ่รู้ก่อนใช่ไหมครับให้สังคมไทยเขาใฝ่รู้ก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ย เป้าหมายจริงๆมันไม่ใช่ไม่ใช่รู้เรื่อง อี เอช ไอ เอ คืออะไรด้วยซ้ำ มันต้องรู้ก่อนว่า ไอ้บ้าเนี่ยมันเดินทำไม มันมีคนบ้าคนหนึ่งที่ประกาศตัวเดินสามร้อยแปดสิบแปดโล ใช่ไหมครับอันนั้นน่ะคือจุดใหญ่ว่าเฮ้ยแม่งบ้าว่ะ มันต้องกระตุ้นยิงยิงไปตรงนั้นก่อนเพราะไม่งั้นเราไม่มีโอกาสพูดเรื่องเขื่อนแม่วงหรืออีที่อะไรของฟอร์มนี่เลย ใช่ไหมฮะ ไม่มีโอกาสเลยนะเราไม่ ผมไม่มีโอกาสสื่อสารกับใครเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมพิมพ์คำว่า อี เอช ไอ เอ คือรายงานวิเคราะห์ผลกระทบและสิ่งแวดล้อมสุขภาพลงใน Facebook เนี่ย สัก ร้อยหรือสองร้อยครั้งสามร้อยครั้งแล้วมั้ง พูดให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยประมาณเป็นร้อยร้อยครั้งแล้ว แต่ไม่มีใครรู้นะครับสผมันรู้นะครับแต่ว่าสังคมไทยไม่ไม่เข้าใจ จนกระทั่งนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน อี เอช ไอ เอ ที่ว่าเนี่ยรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเนี่ย มันเข้า ที่ประชุมคณะกรรมการผู้ชำนาญการของสำนักงานเห็นไหม มันใช้ความรู้มากเลยนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะลองตั้งใจฟังนะ รายงานฟังนะมันมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรรู้โดยสิ้นเชิงนะถ้าเป็นมนุษย์ปกตินะ ถ้าเป็นมนุษย์พันธุ์แบบพิสดารนะผมจะพูดให้ฟังนะ รายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพตามรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ นะครับมันจะเกิดงี้เป็นรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพด้านแหล่งน้ำโครงการเขื่อนแม่วงซึ่งกรมชลประทานเป็นคนจัดทำและให้บริษัทที่ปรึกษาชื่อบริษัท Creative Consultant เข้าไปศึกษาใช้เวลาปีหนึ่งแล้วก็เสนอให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานวิเคราะห์ผลกระทบและสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิจารณา ใครว่าไม่จะไปรู้เรื่องที่ผมพูด ไม่มีนะฮะมันไม่มี ต่อหน่อย คณะกรรมการ ผู้ชำนาญการพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประกอบไปด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างๆซึ่งมักจะมีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติผมต้องไปอธิบายเรื่องกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติอีกนะ ซึ่งกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติมีนายกเป็นประธานและมีรองนายกท่านหนึ่งถูกมอบหมายพร้อมกับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่กรรมการและรัฐมนตรีอื่นๆที่เกี่ยวข้องแต่ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติจะประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นจากภายนอกเข้ามาเป็นกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติด้วยซึ่งก็จะมีหน้าที่อนุมัติโครงการต่างๆว่าผ่านรายงาน อี เอช ไอ เอ นี่หรือไม่โดยการกลั่นกรองหรือการพิจารณาของคณะกรรมการผู้ชำนาญการอีกต่อหนึ่ง และเมื่อไปจากนั้นแล้ว และเมื่อไปจากนั้นแล้วนะครับครม.ก็คืออินนายกไอ้ท่านนายกที่มีรองนายกเหมือนมีคณะมีนี่รัฐมนตรีอื่นๆแต่ไม่มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเขาถึงจะมาอนุมัติว่าเขื่อนแม่วงอนุมัติให้สร้างได้ มันต้องผ่าน รายงานนี้ไปก่อนซึ่งนายกเป็นประธานเหมือนกันดังนั้นรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพถ้าผ่านไปเนี่ยมันเกือบจะเทียบเท่ากับมติครม.ด้านที่เป็นการตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อม เวลาที่มันเกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเขาจะบอกว่าก็ทำรายงาน อี เอช ไอ เอ แล้วแล้วมีมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมจนคณะกรรมการ ผู้ชำนาญการเห็นว่าทำได้ ไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครอยากจะรู้หรอกครับในประเทศไทย มันรู้ไม่ได้มันรู้ไม่ได้จริงๆจะมาบอกว่าสังคมไทยไม่สนใจเรื่องนี้มันมันรู้ไม่ได้จริงๆเข้าใจไหมมันไม่ใช่ธรรมถ้าคนไทยรู้เรื่องแบบนี้สิ มันบ้ามันเป็นประเทศที่บ้าไปแล้ว ดังนั้นเราอยากจะค้านเขื่อนแม่วงไอ้ตัวนี้มันคือกุญแจสำคัญถ้าไอ้ตัวนี้ไม่ผ่านเขื่อนมันก็ไปไม่ได้ มันคือกุญแจสำคัญนะครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งเดียวที่ค้านได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าวัน no dam อ่าวันนี้มอรังสิต no dam no dam ไม่เอาเขื่อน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 แม่วงสร้างอุทยานแห่งชาติไม่เอา สมมติว่าพวกเราไปค้านที่ นายกยิ่งลักษณ์ ผมเดาได้เลยนายกยิ่งลักษณ์เขาบอกว่าทำไง นะครับก็บอกเดี๋ยวปรึกษาครม.ก่อนเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีจะว่าไงคณะรัฐมนตรีบอกก็บอกว่าเรายังสร้างไม่ได้หรอกถ้ารายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมยังไม่ผ่านกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ดังนั้นถ้ามันผ่านมาแล้วเราถึงจะอนุมัติอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณไปถามกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเขาก็บอกว่า ก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะสร้างเขื่อนหรือไม่สร้างเขื่อนเพราะ ยังไม่ผ่านรายงาน อี เอช ไอ เอ ใช่ไหมครับ เขื่อนเนี้ยจะสร้างไม่ได้หรอกนะครับถ้ามันอยู่ในอุทยานแห่งชาติ มันต้องเพิกถอนออกจากอุทยานแห่งชาติก่อน ดังนั้นถ้าไปถามอธิบดีกรมอุทยานอธิบดีก็บอกว่า โดยรวมเนี่ยอธิบดีก็ไม่อยากให้สร้างเขื่อนในอุทยานแต่ถ้ามันเป็นนโยบายของรัฐบาลและผ่านรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม เราก็เป็นข้าราชการเราทำอะไรไม่ได้ มันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าไปถาม เนี่ยสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมซึ่งมีหัวหน้าใหญ่ก็คือเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมซึ่งมีหน้าที่ต้องประสานให้เกิดคชก.หรือคณะกรรมการผู้ชำนาญการเขาก็จะบอกว่าการอ่านรายงาน อี เอช ไอ เอ เนี่ยเป็นอำนาจโดยอิสระของคชก.เราก็ไม่มีอำนาจไปแทรกแซงอะไร ใช่ไหมฮะ แล้วถึงจะผ่านจากสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมไปแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นว่าต้องสร้างได้เพราะเป็นอำนาจของครม.ดังนั้นถ้าเราจะค้านเขื่อนแม่วงเนี่ยมันไม่มีใครรับผิดชอบนะฮะมันจะโยนกันไปโยนกันมาโยนกันไปโยนกันมา คราวนี้พอ อี เอช ไอ เอ เนี่ยเราจับมันได้สามเรื่องเรื่องแรกนะครับมันมีการศึกษาทางเลือกว่า เขื่อนเนี้ย มีทางเลือกอื่นๆเช่นสร้างฝายสิบสองตัว ทำบ่อน้ำในไร่นาทำโน่นนี่นั่นเยอะแยะเลยมีโมเดล เขาก็คำนวณทางเศรษฐศาสตร์ว่าโอ้โหมันไม่คุ้มเพราะได้น้ำมาแต่ละลูกบาศก์เมตรเนี่ยแพงมากสู้ทำเขื่อนไม่ได้เราก็นึกโอ้โหมันได้น้ำทำฝายแพงกว่าทำเขื่อนแต่เขาเป็นวิชาการไงมันก็ออกมา อันที่สองต้องทำเขื่อนมีเขื่อนอยู่สองที่หนึ่งเขื่อนในป่าสองเขื่อนนอกป่า เขาก็เอาปัจจัยต่างๆมาใส่ให้ดูปรากฏว่าคำนวณยังไงเขื่อนในป่าชนะลิ่วเลยทั้งๆที่มันได้น้ำนิดเดียวเขื่อนนอกป่าได้น้ำเบ้อเร่อเลยแต่ต้องไล่คนออก นะครับต้องไล่คนออกเขาบอกว่า สองพัน ครอบครัวผมเข้าไปก็เห็นมีแต่ไล่มันมีไม่ถึงหรอกแต่บอกมี สองพันหกร้อย ครอบครัว เราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ต้องไปไล่คนออกเพื่อทำเขื่อนที่นี่นะครับเพราะเราก็ไม่ไม่คิดอย่างนั้นแต่ว่า เขาก็ทำคะแนนให้เขื่อนในป่าที่น้ำได้นิดเดียวเนี่ยชนะลิ่วครึ่งครึ่งไปเลย นะดังนั้นการศึกษาทางเลือกกับศึกษาตำแหน่งที่ตั้งทางเลือกตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมันมันไม่ได้เรื่องแล้ว นะครับ อันที่สอง ข้อมูลจากกรมอุทยานก็ดีจากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าก็ดีจากกองทุนสัตว์ป่าโลกก็ดีบอกไอ้ที่ตั้งเขื่อนตัวนี้มันเป็นป่าที่อยู่ติดต่อเนื่องกับห้วยขาแข้ง ตอนนี้ห้วยขาแข้งเนี่ยเรารักษามันไว้อย่างดีตั้งแต่พี่สืบนะคะเสถียรเสียชีวิตจนมีเสือเนี่ยล้นห้วยขาแข้งออกไปเต็มไปหมดเลยออกมาที่แม่วงเพราะแม่วงไม่มีชุมชน เสือมันไปอยู่ที่แม่วงได้ตั้งเยอะแล้วมันก็เดินไปที่คลองลานเขาถ่ายรูปมันได้สารพัดเลยนะครับมันเป็นแหล่งป่าที่มีศักยภาพของเสือ ถามว่าเราจะเก็บเสือไว้ทำไมนะครับการมีเสืออยู่เนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดว่ามันต้องมีอาหารของเสือมันต้องอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับแล้วเราก็เก็บแหล่งพันธุกรรมพวกนี้เอาไว้ได้เยอะแยะเลยดังนั้นถ้าป่าไหนมีเสือเนี่ยมันไม่ต้องดูอย่างอื่นละมันเป็นป่าที่มี สัตว์สัตว์ที่เป็นอาหารของเสือต้องมีพืชเยอะแยะเลย และแม่วงมันก็มีเสือ จริง เพราะมีงานวิจัยแต่รายงาน อี เอช ไอ เอ ฉบับนี้บอกไม่เจอ นะครับตอนหลังเราท้วงมากๆบอกเจอสองตัวแต่ก็ไม่ให้ความสำคัญว่ามันเป็นป่าที่ติดเป็นป่าพื้นเดียวกับห้วยขาแข้ง ก็แบบเป็นป่าธรรมดาดังนั้นเวลาลดผลกระทบเขาก็บอกว่าก็ขอให้ กรมอุทยานกรมป่าไม้เขาให้โน่นน่ะทสจหรือทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดเนี่ยดูแลอย่างเคร่งครัด ไม่ดูแลไงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมจังหวัดไม่มีคนเลย ให้อุทยานดูเนี่ยนะครับก็ดูไม่ได้เพราะตอนสร้างเขื่อนมันสร้างแปดปีต้องเข้าไปตัดไม้ ต้องมีรถบรรทุกเข้าไป เขื่อนเนี่ยนะครับยาวเกือบหนึ่งกิโลสูงเท่าตึกกี่ชั้นก็ไม่รู้ สร้างแปดปีเสร็จดังนั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับเสือหมดเพราะตอนนี้เสือตัวหนึ่งมัน ออกจากป่ามันก็เป็นล้านแล้วนะครับส่งไปขายจีนส่งไปขายเกาหลี ดังนั้นมูลค่ามันสูงมากดังนั้น คนงานที่เข้าไปทำเขื่อนเนี่ยจะปล่อยไว้ไหม มีออเดอร์ไหมจากภายนอกในช่วงทำเขื่อนมีแน่นอน ดังนั้น เสือที่มันเพิ่มปริมาณขึ้นในป่าตะวันตกเนี่ยสร้างเขื่อนแม่วงแค่จุดจุดเดียวเนี่ยโอกาสที่จะหมดเนี่ย สองร้อยตัวล่านานไหมไม่นานหรอก ใช้ยาเบื่อก็ได้เดี๋ยวนี้ นะครับดังนั้นเนี่ย โอกาสที่จำนวนเวลาแปดปีเนี่ยจะทำให้เสือหมดป่าเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก รายงานฉบับนี้ละเลย คราวนี้พอมันเป็นป่าที่มันมีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่เนี่ย นะครับ มันได้น้ำคุ้มไหม มันแก้ปัญหาน้ำท่วมเกษตรมอเกษตรได้มั้งไหม มันจะแก้ได้ไหม เขาก็บอกว่ามันเก็บน้ำได้สองร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตร ดังนั้น น้ำที่ท่วมภาคกลางเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วมันมีประมาณ สี่ห้าหมื่นล้านอ่ะ มันก็จะลดลงไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงน้ำท่วมเกษตรตอนนั้นถึงไหนฮะ ถึงอก ถึงไหนนะ ตรงนี้ถึงหน้าอกนะตรงนี้ใช่ไหมถึงเอว แต่ถ้าท่วมพื้นที่ที่ไม่ได้ถมเนี่ยมันจะท่วมประมาณสองเมตรถึงสามเมตรถ้าเมตรหนึ่งมันลดไปเซนหนึ่งใช่ไหมถ้าท่วมสองเมตรที่ทุ่งนามันก็ลดไป ไปเท่าไหร่ ไปครึ่งเซนถ้ามันท่วมเกือบสามเมตรมันลดไปสามมิลน่ะ แต่ว่าเขื่อนแม่วงก็ถูกไปบรรจุอยู่ในงบ สามจุดห้า แสนล้านที่จะลดน้ำท่วม มันลดไม่ได้ ถามว่ามันลดพื้นที่ใกล้ๆเขื่อนแม่วงนะที่ราบน้ำท่วมถึงแถวนั้นได้ไหม ในรายงานก็เขียนชัดว่าลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร นะครับก็เพราะว่ามันมีน้ำประมาณอีกสิบเส้นที่ไหลลงมาหาพื้นที่ราบน้ำท่วมถึงแถวนั้น ตรงที่กั้นน้ำแม่วงเนี่ยมันเป็นแค่เส้นเดียวหนึ่งในสิบเองอะครับ น้ำมันอาจจะเยอะหน่อยก็จริงแต่มันลดไม่ได้อย่าว่าแต่มันลดภาคกลางเลย เขื่อนนี้เนี่ยบอกว่าจะให้น้ำกับพื้นที่ชลประทาน สามแสนไร่ อ่านใน อี เอช เอ โอ้โหพื้นที่ สามแสนไร่แต่ถ้าไม่อ่านให้ละเอียดเนี่ยจะพบว่าเขาซ่อนไว้ว่ามันเป็นพื้นที่ชลประทานในฤดูฝน ฤดูฝนน้ำจะท่วมตายอยู่แล้วแต่แบบบอกว่าเป็นพื้นที่ชลประทานฤดูฝน พื้นที่ชลประทานฤดูแล้งเนี่ยอยู่แค่แสนไร่ นะครับพื้นที่ชลประทานฤดูแล้งเนี่ยแสนไร่ ดังนั้นแสนไร่เนี่ยมันเท่ากับพื้นที่ตำบลเดียว ตำบลเดียวแล้วเราจะเสียป่าที่มีเสือไปทำไม ทำไมไม่ไปขุดบ่อให้เขาใช้เงินสักสองร้อยล้านก็จัดการได้แล้ว หัวหน้าสำนักงานเลขาธิการชื่อดอกเตอร์วิจารณ์สิมฉายาคนนี้ครับผมได้ยินชื่อเสียงมานานเป็นคนดี เป็นคนเป็นนักวิชาการสิ่งแวดล้อมที่ดี เราก็ไปคุยเราบอกว่าขอมีการประชุม Technical Hearing คือประชุมหารือกันอีกทีได้ไหมท่านก็สนใจจะเป็นงานวิชาการ นะครับพอรายงานเข้า ตอนนั้นนะครับก็มีคณะ ประธานคณะกรรมการผู้ชำนาญการชื่อดรสันทัศน์สมชีวิตาท่านนี้ก็เป็นอดีตข้าราชการ เก่าแก่ที่มีชื่อเสียงเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็มีอาจารย์คุณสืบนะคะเสถียรชื่ออาจารย์อุทิศกุลอินที่เป็นปัจจุบันยังเป็นอาจารย์พิเศษบเกษตรอยู่เนี่ยบอกว่ารายงานเขื่อนแม่วงเนี่ยมันห่วยแตกมากเสือเสือก็ไม่มีการศึกษาป่าไม้สัตว์ป่าต้องศึกษาใหม่หมด มีอดีตอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีท่านหนึ่งชื่ออธิบดีสมศักดิ์โพธิสัตว์ ท่านไปเห็นเส้นชั้นความสูงปุ๊บเขาบอกว่าอ้าวทำไมรูปร่างของอ่างเก็บน้ำกับเส้นชั้นความสูงมันไม่สัมพันธ์กันนี่หว่าอันนี้ข้อมูลมันมั่วไหมมั่วไม่ต้องเอาเข้าเลยได้ไหมออกไปเลยดีกว่า ปรากฏว่าพอต้นปีนะครับก็ตี รายงานฉบับนี้กลับไปด้วยประเด็นที่ผมบอกเนี่ยประมาณสิบเก้าอย่างถ้ากลับไปศึกษาใหม่ก็ต้องเป็นปีกว่าจะชัดเจน ปรากฏว่า สมัยนั้นรองนายกรัฐมนตรีปลอดประสบ ถูกมอบหมายให้มาดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเปลี่ยนตัวทั้งเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมคือคุณวิจารณ์ออก นะครับเอาคุณสันติชื่อคุณสันติมานั่ง แล้วก็ยังเปลี่ยนตัวดรสันทัศน์ที่เป็นคณะประธานคณะกรรมการผู้ชำนาญการออกอีก แล้วก็ให้คุณสันติที่มานั่งเป็นเลขาธิการเนี่ยมานั่งเป็นคณะกรรมการแทนเป็นข้าราชการประจำ ดังนั้นคุณปลอดประสบเป็นคนให้บุญให้คุณให้โทษว่ามาเป็นเลขาธิการใช่ไหมก็ต้องทำงานให้เขา หรือเปล่า นะเดี๋ยวจะโดนฟ้องพูดไปก็ไม่ได้ แล้วก็ตัดอาจารย์อุทิศกุดอินอาจารย์มเกษตรอาจารย์คุณสืบออกจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการตัด อาจารย์สมศักดิ์โพธิสัตว์อดีตกรมทรัพยากรธรณีออก แล้วรายงานมันก็ผ่านนะครับผ่านฉลุยฉลุยมาจนถึงทุกวันนี้ มูลนิธิสืบและองค์กรเครือข่ายรวมทั้งกลุ่มเจ้าฟอร์มเนี่ยนะฮะเสรีนนทรีเนี่ย ก็ยื่นหนังสือไปไม่รู้กี่ฉบับตลอดปีหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ส่งหนังสือถึงนายก เราทำทุกอย่างนะพี่ก็เขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งเห็นไหมทำไมถึงค้านเขื่อนแม่วงเพื่อให้สาธารณะรับรู้เล่น เฟซบุ๊ก ด่ามาทุกวัน มันก็ไม่เป็นผลสำเร็จใช่ไหมครับรายงานก็ผ่านเรื่อยๆเราก็เอ๊ะแล้วไอ้ที่เราคิดที่มันถูกหรือเปล่าวะ ใช่ไหมฮะไอ้ที่เราคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่าผมก็เลยประสานให้ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย นะครับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีอาจารย์มอเกษตรทั้งนั้นเลยอยู่วิศวะแหล่งน้ำนะครับชื่ออาจารย์ท่านอาจารย์ดรสุวัฒนา อาจารย์ทีคาวุฒิ นะครับแล้วก็อาจารย์บัญชาเป็นคณบดีวิศวะแหล่งน้ำวิศวะอยู่ที่กำแพงแสนเป็นอาจารย์เป็นเป็นนักวิชาการของมอเกษตรทุกท่านเลยนะฮะไปลงไปดูพื้นที่แล้วทุกคนเป็นนักสร้างเขื่อน ผมก็พาไปดูพื้นที่สร้างเขื่อนแม่วงผมก็ถามข้อมูลที่ผมเล่าอย่างที่เล่าพวกเราฟังอะผิดไหม ไม่มีใครบอกว่าผมพูดผิดเลยนะทุกคนก็เห็นด้วยกันหมด เฮ้ยดังนั้นประเทศนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ประชาชนคนไทยก็โดน โดนปล้นป่าดีวะโดนปล้นทรัพยากร พวกเราเองที่เป็นนักอนุรักษ์นะครับมูลที่สืบเนี่ยไม่ได้เป็นองค์กรใหญ่โตอะไรมีคนอยู่ยี่สิบกว่าคน ไม่ได้มีองค์กรไม่ได้เป็นองค์กรที่มีความสำคัญกว่าองค์กรอื่นๆในประเทศไทยนะครับแต่บังเอิญเราเนี่ยอาสาที่จะรักษาป่าตะวันตก เราก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีดึงสมาคมนกมาดึงกลุ่มสิ่งแวดล้อมจากพยุหคีรีนครสวรรค์มาดึงมูลนิธิอนุรักษ์ป่าตะวันตกมาหารือเอาไงดีเราก็สู้มาตลอด รายงานก็จะผ่านมาตลอดพอวิศวกรบอกว่าข้อมูลที่พวกเราคิดมันไม่ผิดเนี่ย ผมก็คิดว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ผมต้อง ต้องประท้วง ประท้วงอะไรผมก็เลือกที่ประท้วง อี เอช ไอ เอ เพราะอะไรถ้าประท้วงจะสร้างเขื่อนแม่วงมันก็โยนไปอีกเฮ้ยเขายังไม่สร้างหรอก ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกดังนั้น อี เอช ไอ เอ มันกำลังจะผ่าน ก็เลยประท้วงมันว่าเฮ้ยมันผิดเยอะนะแต่ไปพูดให้ใครฟังก็ไม่มีใครฟัง ดังนั้นไม่ต้องพูดละนะครับพูดไปเยอะแล้ว ใช้ตีนพูด ผมก็เลยประกาศตัวผมจะเดินจริงๆมาเดินประท้วงก็คือเดินประชดนั่นแหละใช่ไหมประชดชีวิตแล้วเพราะอะไรผมทั้งผมอายุสี่สิบห้านะฮะ ไม่พร้อมจะเดินหรอครับวันละสามสิบกิโลสิบวัน อ้วนด้วย นะฮะไม่เคยออกกำลังกายเลย ดังนั้นมันตายง่ายๆนะเนี่ย จะประท้วงอย่างอื่นเช่นจะแก้ผ้ามันก็อนาจารใช่ไหม จะแขวนคอตายถ้ามันมันแขวนคอตายมันปั๊บเดียวไงถ้าช่วงแอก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 แล้วไม่ตายก็เขื่อนก็สร้างได้ด้วยตายฟรีด้วยใช่ไหม จะทำอะไรดีอ่ะเดินเนี่ยมันได้ประมาณสิบกว่าวัน นะครับเราก็หวังว่าจะหาคนที่เก่งกว่าผมมาช่วยเช่นถ้าผมเดินปุ๊บ นักข่าว ถ้าเฮียสรยุทธ์มาทำข่าวว่าอาจารย์ศศินเดินแล้วผมว่า พี่ๆคณะวรรณศาสตร์ที่มอเกษตรแห่งนี้ซึ่งเป็นคนที่มีองค์ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องป่าไม้ดีที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องกระตุ้นต่อมมโนสำนึกของคณะอาจารย์ที่นี่มั่งเลยวะ ว่าจะต้อง เฮ้ยผมท้าทายผมกล้าคนเราเดินสามร้อยกิโลไม่กลัวอะไรแล้ว ไม่ได้เป็นอาจารย์ผมด้วยผมจบธรณีผมไม่จบวรรณศาสตร์ ไม่เกี่ยวผม เดินสามร้อยกิโลด่าได้หมดอ่ะ เอาจริงๆ ไม่กลัวอะไรอ่ะเดินมาแล้วสามร้อยโลใครทำได้บ้างท้า มีคนทำได้นะฮะมีแน่ๆคนที่ประท้วงเดินจากประจวบขึ้นมา แต่มันก็เป็นคนที่คับแค้นระดับเดียวกันอ่ะ ถ้าไม่บ้าพอทำไม่ได้หรอก ดังนั้นถ้าถ้าสรยุทธ์หรือสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยทำข่าวเรา ผมคิดว่า วรรณศาสตร์ก็อยู่ไม่ได้เฮ้ยสังคมก็ต้องกดดันอ้าว แล้วไอ้พวกอาจารย์ ป่าไม้มันไปอยู่ที่ไหนกันหมด อ้าวไอ้พวกนักวิชาการกรมอุทยานอยู่ไหนกันหมดอ้าวไอ้นักวิชาการวิศวะแหล่งน้ำมันอยู่ที่ไหนกันหมดมันปล่อยให้ กรมชลกับสผมาปล้นป่าประเทศไทยได้ไง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใช่ไหมครับ
ฮัลโหล อ่า
ผมก็กะจะเดินแต่ปรากฏว่าแม่งไม่มาเลยสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด เอ็ม บี ที หอยม่วงหอยไม่ม่วงหอยเน่าอะไรไม่มาสักหอย
ฮัลโหล อยู่ไอ้ตอนนี้ศศินเขาพูดอยู่ขอเวลาอีกสักประมาณสิบนาที
ไม่มี ประมาณช่องสามนะถ้าไม่ใช่นักข่าวที่รู้จักกันก็ไม่มาโทรคุยช่วยพี่หน่อยเถอะพี่เจ็บตีน
นาทีนึงเข้าไปนะ
เขาก็มาช่วยนิดหน่อยนะฮะก็มันก็ช่วยกันนะเขาส่งนักข่าวท้องถิ่นมาช่วยดู คือไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะเขาก็คงอยากทำแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่ได้แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่วันนี้โซเชียลมีเดียกับสื่อทางเลือกเนี่ยมันทำงานนะครับก็ปรากฏว่าคนที่ รู้เรื่องนี้รู้ว่ามีไอ้บ้าคนหนึ่งจะเดินเฮ้ยมันเป็นใครวะให้หน้าตามันก็บ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเห็นไหมเอ้ยศศินเรื่องน้ำท่วมนี่หว่าเอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคนรู้พอประกาศเดินเนี่ยไม่มีชักมีคนรู้จัก อี เอช ไอ เอ มากขึ้น มีคนแนะนำมาให้เรียกว่าอีเฮียด้วยอ่ะผมไม่ได้เรียกเองใช่ไหมไอ้ฟอร์มเรียก แล้วมีผลักดันเผื่อมีใคร connection คุณปลอดประสบ connection ทักษิณชินวัตร connection เยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ให้สามารถเปลี่ยนใจได้ใช่ไหมเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่กับคอรมอใช่ไหมฮะมันอยู่กับ สามสี่ คนนี้ดังนั้นเนี่ย มันก็จะสามารถผลักดันไปได้ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าไม่มีนะครับไม่มี แต่ว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยทำงาน คราวนี้ก็ต้องถามว่ากลไกที่จะยุติ อี เอช ไอ เอ เนี่ยมีไหมก็มี เพราะว่า มันยืดเวลาได้เพราะว่าสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันสังกัดกระทรวงทรัพย์ รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ยชื่อ วิเชษฐ์เกษมทองศรีเป็นอดีตประธานบอร์ดปตทนะที่ไปกินปูโชว์ตอนที่น้ำมันเสม็ดรั่ว คุณวิเชษฐ์เนี่ยนะครับ แกก็ พอเข้ารับตำแหน่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะจริงใจหรือไม่จริงใจนะฮะท่านบอกว่าท่านรักคุณสืบนะคะเสถียรท่านรักป่าท่านจะเข้ามาเพื่อสร้างผลงาน แล้วกระทรวงทรัพย์เนี่ยก็เป็นต้นสังกัดของสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม จริงๆโดยทฤษฎีเนี่ยกระทรวงทรัพย์ไม่ควรเข้ามาแทรกแซงการทำงานของคชก ของคณะกรรมการผู้ชำนาญการเพราะเขาเป็นอิสระ ไม่ควร นะครับไม่ควร แต่ว่า ผมคิดว่าถ้าจะขอให้เลื่อนวาระมันเป็นไปได้ไหม เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าของเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนถ้าเกิดมันมีปัญหา เช่น เอ็น จี โอ ของเรากี่องค์กรนะสามสิบกว่าองค์กรร่วมยื่นหนังสือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เอ็น จี โอ สามสิบองค์กรยื่นหนังสือเนี่ย เลื่อนแล้วต้องทบทวนแล้วแต่นี่เขาไม่เลื่อน ก็เลยต้องว่าเดินสักสามร้อยแปดสิบแปดกิโลเพื่อให้ประชาชนเข้ามาร่วมกันเนี่ยจะเลื่อนไหม รอดูวันจันทร์ บอกไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นทางสุดท้าย แล้วพอเลื่อนปั๊บจะทำยังไงนะครับจะเลื่อนปั๊บสังคมรู้แล้วว่า อี เอช เอ คืออะไรเขื่อนแม่วงคืออะไรมีปัญหายังไงถ้าขืนทำหน้าด้านมากเลยนะ มันหน้าด้านถ้าทำหน้าด้านแน่ๆ ดังนั้นเนี่ย ต้องเดิน เพราะวิธีอื่นไม่ได้บอกแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรต้องเดิน นะครับ สรุปว่าต้องเดินแล้วเดินแล้วนะครับพรุ่งนี้เหลืออีกสิบสองโลใครจะไปบ้างครับ ผมเดินช่วยมาแล้ว สามร้อยหกสิบ เหลืออีกประมาณสิบกว่าโล ไปไม่ไป ไปแล้วเลื่อนเปล่าก็ไม่รู้นะอ่า ไปสักร้อยคนนี่มันไปสักพันนะ ไปสักห้าพันหามุมกล้องดีๆอาจจะเลื่อน ไปสักหมื่นหนึ่งไม่ต้องหามุมกล้องมันแน่นเห็นไหม ให้สื่อออกมันก็ แต่แค่นั้นคงไม่ได้แล้วนะฮะเราก็ต้องมีการประสานงานไปทางกระทรวงทางรัฐบาลนะครับก็ทำอยู่ นะครับพยายามทำอยู่ นะอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็พยายามทำนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มที่ ห้าสิบห้าสิบนะครับวันนี้ต้องบอกห้าสิบห้าสิบว่า ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะเป็นไปได้นะครับก็ขึ้นกับปัจจัยหลายๆอย่างคือสองอย่างคือหนึ่ง จำนวนคนที่มาแสดงออกทั้งทางโซเชียลมีเดีย ทั้งทางตัวเป็นๆพรุ่งนี้ กับ กับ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  กับการการไม่ใช่การล็อบบี้การประสานงานในเชิงนโยบายกับ คนที่เขามีอำนาจนะครับซึ่งพี่ก็ทำนะฮะทั้งสองอย่างนะครับไม่เดินอย่างเดียวแต่มีคนในเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ก็ช่วยทำทั้งสองเรื่องนะครับ พรุ่งนี้ก็เลยมีเครือข่ายนะครับนักกิจกรรมต่างๆอาจารย์วสันต์สิทธิเขตที่ร้องเพลงฉันไม่อยากอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ ก็จะไปช่วยจัดงานรอไว้ที่หอศิลป์เพราะมีคนที่เดินไหมอยากเดินแต่เดินไม่ไหวก็จะไปรอที่หอศิลป์เราก็จะมีกิจกรรมให้ความรู้ให้ความคิดเขาใช่ไหมครับแต่พวกเรามาเดินเนี่ยนะครับเดินตั้งแต่เกษตรนะครับพรุ่งนี้ผมคิดว่ามีคนถามเยอะว่าไปกี่โมง คำนวณแล้วเนี่ย ไปเร็วก็ลำบากเพราะว่ามันจะรวมคนเดินมากไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นพรุ่งนี้เราตื่นสักหกโมงแล้วก็มารวมกันสักเจ็ดโมงนัดหมายอะไรกันนิดหน่อยนะครับจะคิดว่าใครจะรณรงค์เรื่องอะไรแล้วก็ค่อยๆเจ็ดแปดโมงก็ออก ไปสายๆสิบโมงสิบเอ็ดโมงที่ บี ที เอส ถึงไหม เลยวิธีเดิน เดินไปจากนี่ก็น่าจะสักห้าพันเนาะไปเอาที่ บี ที เอส อีกห้าพัน หรือเอาที่ บี ที เอส อีกห้าหมื่น อ่าเอาที่ บี ที เอส อีกห้าหมื่น เอาที่อนุสาวรีย์อีกเท่าไหร่ อีกแสนหนึ่งอ่ามีคนไปรออยู่แล้วที่สยามอีกเท่าไหร่ แสนหนึ่งอ่าเป็นสองแสนห้าหมื่นสองพัน นะครับเอาแบบนั้นเนาะแล้วคนมันเยอะก็ค่อยๆเดินไปนะฮะค่อยๆเดินกันไป นะครับค่อยๆเดินกันไปแล้วก็พอไปถึงที่นั่นปั๊บเนี่ย เราก็มาคิดว่า เราจะมาแสดงสัญลักษณ์อะไรให้เขาเห็นดีนะครับเดี๋ยวฝ่ายทางกิจกรรมทางโน้นก็คงคิด